สวัสดีค่ะ ฟิล์มค่ะ วันนี้ฟิล์มนะคะ เจอร้าน Swan นะคะ เป็นร้านขายตุ๊กตาโพนี่ เสื้อผ้า แล้วก็ตุ๊กตาอีกมากมายนะคะ ก็จะมีบาร์บี้ นี่นะคะ แล้วก็ของเล่นมากมาย ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นโมเดล โมเดลซานริโอนะคะ มีเอลซ่าด้วย เอลซ่าน่ารักมากเลยนะคะ เป็นตัวเล็กๆ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น เป็น เป็นเซล่ามูนนะคะ ตลับแป้งเซล่ามูนนึกชื่อ นึกชื่อนานมาก อันนี้นะคะเป็นสกุชี่ของ iBoom นะคะ เบสดอ นี่นะคะ ฟิล์มอยากได้มากเลยอ่ะ พ่อจ๋า เรียกพ่อก่อนเลย นี่นะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะพามาดูฝั่งนี้อีกตู้หนึ่งนะคะ ข้างบนก็จะเป็นขนมกระดาษ ด้านล่างก็จะเป็นม้าโพนี่นะคะ นี่นะคะ เป็นม้าโพนี่เหมือนมีแบบ เป็น cutie mark เต็มหน้าตาเลยนะคะ มีทั้งตัวร้ายตัวดี นี่นะคะ มีเวอร์ชั่นแบบเป็นคนด้วย ฟิล์มนะคะก็จะมารีวิวสกุชชี่ในร้านนี้เลยนะคะ ร้าน Swan เป็นคล้ายๆกับเมลอนนะคะ แต่ว่าเป็นสีขนมปัง มีปักกี้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังมีบาร์โค้ดด้วย นี่นะคะ สโลว์นิดหน่อยนะคะ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่านไม่ออก แต่ว่าเห็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าหญิง เจ้าหญิงอะไรไม่รู้ มี My Little Twin ด้วยนะคะ Little Twin Star Hello Kitty ปอมปอมปุรินนะคะ อุ้ย ฟิล์มนะคะ สนใจสกุชชี่ของร้าน Swan มากเลยนะคะ เยอะมากเลย อันนี้มาใหม่นะคะ นี่ คือพี่เขากำลังจัดร้านอยู่นะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะจะมาเลือกว่าฟิล์มจะซื้ออันไหนไปรีวิวบ้าง นะคะ
อันนี้เป็นรุ่นที่แบบมีกลิ่น
มีกลิ่นหอมตามตามรสชาติในนี้เลยนะคะ
ใช่ไหมลูก
กินไม่ได้นะ <laughs> ที่ฟิล์มบอกว่ารสชาติหมายถึงว่าตรงห่อมันจะมีเหมือนแบบรสชาติบอก ร้าน Swan นะคะ จะไปเปิดร้านที่เดอะมอลล์บางแคนะคะ ชั้นสี่ วันที่ห้าธันวาคมนะคะ วันพ่อ มีสกุชชี่เยอะมากเลยนะคะ
น้องฟิวอยู่นี่
เพื่อนๆลองตามไปดูนะคะ ที่เดอะมอลล์บางแค
ขายของเลยลูก
ขายของขายของ ว้ายเขิน ของแท้ทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นของ Hello Kitty แบบ fruit นะคะ เป็นพวกผลไม้ สตรอเบอรี่คู่ สตรอเบอรี่เดี่ยว อันนี้ อะไร ที่ฟิล์มชอบกินมันชื่ออะไรนะ <laughs> ชื่อชื่อชื่อ แคนตาลูป อ่า ใช่หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแคนตาลูปนะคะ เชอร์รี่ อันนี้นะคะก็จะเป็นช็อกโกแลตแบบแบบดังแขก ถ้าจำไม่ผิดนะคะ นี่คือ หักกิ้งแล้วก็กลับคืนตัวได้นะคะ อันนี้ก็จะมาใหม่เลยนะคะ เป็นปังแผ่น ของโตเกียวนะคะ มีกลิ่นด้วย ฟิล์มนะคะชอบมากเลยค่ะ ฟิล์มจะ ซื้อทุกลายเลย <laughs> สวยมากเลยนะคะ แพ็กเกจน่ารักมากด้วย เป็นมาใหม่นะคะ อันนี้ Honey Toast นะคะ เป็นของ Hello Kitty เนี่ยค่ะ Honey Toast แล้วก็ มีอันนี้ด้วย คิตตี้ แล้วก็หักครึ่งได้เหมือนของช็อกโกแลตนะคะ มี ชอปเปอร์ อันนี้นะคะจะเป็นพุดดิ้ง พุดดิ้งปอมปอมปุรินนะคะ มีแต่สีชมพู แล้วก็เป็นปังแผ่น อันนี้เหมือนจะเป็น จะเป็นเมลอนคิตตี้นะคะ ถ้าฟิล์มจำชื่อไม่ผิดนะ เมลอนคิตตี้ อันนี้ก็มาใหม่ ฟิล์มไม่แน่ใจว่ามันเป็นของอะไร เพราะมันมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ พร้อมกับมาใหม่พร้อมกับอันนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นของเบสดอนะคะ เป็นครัวซอง ฟิล์มขายของอยู่นะคะตอนนี้
นี่นะคะคือเสื้อผ้าของบาร์บี้ มีปีกนี่นะบาร์บี้ตัวละร้อยหนึ่ง ก็จะเป็นชุดของมันเอง เป็นชุดหลายแบบ
น้องฟิวเอาชุดไหนคะ
อืมน้องพี่คิด
โชว์หน่อย
เนี่ยแต่แบบนี้คิดว่าจะเลือกใหม่
อันนี้ก็สวยนะลูก
ไม่เอา
อีกด้วยนะ
อยากได้เลือกอันใหม่คิดว่า
อะไรคะโอ้สีดำนี่ก็สวยนะ
นึก ก็ใช่นะแต่คิดว่าแม่คงไม่ดีใจ ถ้าตัดปีกเหมือนหน้ากาก
ใช่ อ๋อ ข้างหลังจะเป็นหน้ากากได้ด้วย
ใช่ เหมือนเลยถ้าตัดออก เห็นไหม พี่ฟิล์มหน้ากากหนู
ค่ะ
มีของขาอันนี้เป็นหน้ากากได้ไหมอะ
โอ้ อืมน่าจะได้เนอะมันเหมือนเนอะ
ตอนนี้นะคะฟิล์มก็เลือกสกุชชี่ไปเยอะมากเลยหมดไปหนักมาก <laughs> หนักมาก
พร้อมรีวิว
พร้อมรีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะ
แล้วก็มีบาร์บี้ด้วย
แล้วก็มีบาร์บี้ของน้องฟิวด้วย เดี๋ยวก็ฟิวจะเอาไปเล่น
เล่นคนเดียว
ฟิล์มซื้อของไอบูมไปอันนึง เจ็บหนัก ฟิล์มนะคะมาอุดหนุนร้านพี่หงนะคะ ชื่อร้านว่าร้าน Swan นะคะ ร้านอยู่ที่เมก้าพลาซ่าวังบูรพาชั้นสองนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจสกุชชี่ร้านพี่หงนะคะ ก็มาอุดหนุนได้ที่เมก้าพลาซ่าวังบูรพาชั้นสองนะคะ ชื่อร้านว่าอะไรพี่หง
ร้าน Swan ค่ะ
ใช่จ้ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะค่ะ
ค่ะ
ก็
นี่นะคะ
ของ
สินค้ามาใหม่เพียบเลยค่ะ
ของเยอะมากขนาดบาร์บี้ยังมีเยอะกว่าอันไหนอีก
กาฟิลชอบบาร์บี้